I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it.
เส้นทางเดินนะคะที่จะเราจะมุ่งหน้าไปสู่ทะเลบางขุนเทียนค่ะ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried and I don't know why. I'm just a little girl lost in the moment. I'm so scared, but I don't show.
รากค้ำจุนและรากหายใจของต้นไม้ในป่าชายเลนแล้วกำเนิดลักษณะของที่อยู่อาศัยซึ่งสนับสนุนสิ่งมีชีวิตหลายชนิด ตั้งแต่ผู้ผลิตเบื้องต้นเช่น พืชน้ำ สาหร่ายเซลล์เดียวไปจนถึงสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ เช่น ปู และปลา เป็นต้น นอกจากความสำคัญในด้านการเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำแล้ว รากของต้นไม้ยังมีความสำคัญในการยึดเหนี่ยวดินตะกอนที่พัดพามาตามกระแสน้ำให้ตกตะกอนลงในป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งเก็บสะสมธาตุอาหารและป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะ เป็นรากหายใจลักษณะแท่งดินสอนะคะ
อันนี้คือรากค้ำจุนนะคะของต้นโกงกางค่ะ
Bringing me down, I know I've got to let it go and just enjoy the show. The sun is hot in the sky.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ชายทะเลบางขุนเทียนค่ะ
อันนี้นะคะเป็นแนวไม้ไผ่ที่ป้องกันการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะกรุงเทพมหานครเคยมีพื้นที่ป่าชายเลนประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ แต่ต่อมาได้จัดสรรเป็นพื้นที่ทำนาเกลือแล้วก็เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ รวมไปถึงการขยายตัวของชุมชน โดยพบว่าพื้นที่ป่าชายเลนไม่ถึง หนึ่งพัน ไร่ค่ะ
Just like a giant spotlight, the people follow the sign and synchronize in time. It's a joke, nobody knows. They got a ticket to the show.
อ๋อ
ความเป็นมาของชายฝั่งทะเลบางขุนเทียนเหรอคะ
นั่นไงก็ทางภูมิศาสตร์ที่เธอจะต้องรู้ตรงนี้แหละ มันเป็นลักษณะของอ่าวไทยรูปหัวกอไก่ มันมันเป็นลักษณะแบบนี้ ทางนี้ไปทางชลบุรี ทางนี้ก็ลงไปทางภาคใต้ แต่มันเป็นตรงนี้เป็นกอไก่ แล้วก็จะมีแม่น้ำสายใหญ่ ก็คือบางขุนเทียนเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ บางขุนเทียน หัวกอไก่พอดีเลยที่เธอมานั่งเนี่ยเธอนั่งอยู่บนหัวกอไก่ แล้วทางทิศตะวันออกปุ๊บมันก็คือแม่น้ำบางปะกง มันพาตะกอนดินมาลง จากนั้นก็มาสมุทรปราการ สมุทรปราการก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาลงมาอีกสายหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองเลยบางขุนเทียนไปตรงนี้สมุทรสาครก็เป็นแม่น้ำท่าจีน แล้วก็แม่น้ำแม่กลอง
หลายสาย
ใช่ไหมจากนั้นก็มีเพชรบุรีสายสั้นที่ที่ลงมา บรรจบเพราะนั้นแต่ละสายละสายละสายเนี้ย มันมันอ้อมแล้วมันก็ขึ้นมาจากในในแหล่งที่ว่าอันเดียวกันตรงนี้ข้างบน นะแล้วพาตะกอนดินมาทับถมที่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย ตะกอนดินมีสี่ทาง หนึ่งมาจากแม่น้ำ สองจากการพังทลายของตัวมันเอง ชายฝั่งสามจากพื้นที่ชายฝั่งรอบด้าน พื้นที่ใกล้เคียง สี่จากทะเลลึกพัดเข้าหา มีตะกอนดินอยู่สี่ทางซึ่งตะกอนดินหลักเลยก็คือ บริเวณ แม่น้ำ ก็คือชายฝั่งของตัวเอง เพราะนั้นเธอมองนะว่าการพังทลายของชายฝั่งบางขุนเทียนที่มันเกิด ตอนนี้ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิโลก ตัวหลักเลย ไม่ใช่เกิดว่าชาวบ้านไปทำวังกุ้งไปถางต้นไม้ถางต้นไม้มันสักตีดเดียวเล็กกว่าตามดอีกถ้าเราดูในสัดส่วนนะ ใช่ไหม
ธรรมชาติ
มันเกิดจากสิ่งแวดล้อม โดยรวมเนี่ย มันสร้างความ เขาเรียกอะไรวิบัติอย่างมหาศาล น่าเครียดนี่ เพราะนั้นบางขุนเทียนเนี่ยเกิดขึ้น หนึ่ง สภาพ แวดล้อม โดยธรรมชาติเนี่ย เป็นหลัก ก็คือการผันผันแปรของอุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลง อันที่สองชาวบ้านเนี่ยส่วนน้อย เพราะว่าตัดต้นไม้ไม่กี่ต้นมันไม่มีผลกระทบไปถึงขนาดนั้น แต่มันมีผลกระทบก็คือดินที่อยู่ชายฝั่งไม่มีรากต้นไม้ในการยึดเกาะ
มันก็จะพัง
มันก็จะพังทลาย
มันก็พัง
แต่ถามว่าชาวบ้านตัดแล้วมีผลนะที่จริงแล้วเนี่ย ตะกอนดินไม่ลงมาทับถมคลื่นลมแรงขึ้นมันมันก็กัดเซาะ soil erosion น่ะคือคือการพังทลายของดินอยู่แล้วเมื่อเกิดการพังทลายมาเซาะข้างล่าง เซาะเข้าไปหมดเซาะไปหมดปรากฏว่ารากลอย
มันก็
พอโดนลมปุ๊บโค่นเลย
ล้ม
Yeah, I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze.